เหตุผลที่คุณควรเลือกทำงานกับเรา Guardian พิทักษ์ Network หรือว่า จี พี เอ็น นั้นมีเหตุผลง่ายๆอยู่แค่ สาม ข้อครับ หนึ่ง ทีมของเรามีความพร้อมในการพัฒนาความสามารถในการทำธุรกิจเครือข่าย ท่านจะมีทักษะในการทำงานทุกอย่าง แม้ว่าทีมอื่นเขาจะพูดว่าไม่เน้นขายก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำทุกๆงาน ท่านต้องขายตัวเองให้พ้นก่อนครับ ขายความสามารถ ขายความเชื่อมั่น แล้วท่านถึงจะสามารถขายสินค้าและก็ขยายธุรกิจได้ เรื่องพวกนี้เราไม่ตะแบง เราไม่พูดอะไรทั้งนั้น แต่เราบอกว่าเราฝึกให้ท่านทำฝึก แล้วก็สร้างตัวเองให้เก่งที่สุดให้ได้ ต้นทุนในการโฆษณาที่ถูกกว่าแต่ได้ผลจริง เรื่องนี้เราก็ทำได้แบบไม่โม้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเว็บไซต์ การทำแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS Windows Phone หรือ BlackBerry ท่านก็สามารถมีต้นทุนในการทำที่สามารถถูกกว่าเขาได้ โฆษณาใน Google AdWords แล้วก็ เอส อี โอ รวมไปถึงการโฆษณาใน Cable ที วี แล้วก็เครือข่ายวิทยุชุมชนทั่วทั้งประเทศ เราก็สามารถทำได้ เอาแค่เครื่องมือตรงนี้ ท่านก็สามารถเข้าถึงคนได้มากกว่า หนึ่งล้านคนต่อวัน มันจะมีโอกาสมาก มันจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้สูง สูงกว่าที่คนอื่นเขาพูดแค่ปลุกใจ ให้กำลังใจ หรือว่าพูดอย่างลอยๆ แต่ของเรามีแผนแล้วก็ลงมือทำได้จริงครับ เรื่องที่สองครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทีมอื่น เวลาเขาไปอบรมสัมมนา จัดปลุกพลัง ผมจะไม่เรียกว่าปลุกพลังบ้าบออะไรละครับ แต่ผมจะบอกว่าการปลุกพลังเหล่านั้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่คนที่ดีกว่าคือสามารถทำความเข้าใจ เรียนรู้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องสร้างพลังหรือว่า เอ่อ หลอกตัวเอง แต่เรากำลังจะบอกว่าการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ คือการวางแผน แล้วก็ใช้เครื่องมืออย่างเหมาะสม ค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการติดต่องาน การประสานงาน เราจะสามารถฝึกให้ท่านควบคุม และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับ เราคือเจ้าในเรื่องของเชิงเทคนิคอยู่แล้ว ในเรื่องของการบริหารจัดการ เราก็ยิ่งเป็นมืออาชีพที่สามารถทำให้ท่านได้มีโอกาสลองมาร่วมงานกับเราดู เรื่องที่สามครับ ความรู้ที่ท่านจะได้รับในการทำธุรกิจเครือข่ายนั้น เทียบเท่ากับการเรียนระดับบัณฑิตศึกษา หรือว่าปริญญาเอกธุรกิจเครือข่ายในต่างประเทศเลย และท่านสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะสร้างความมั่งคั่ง เป็นเงินหลักแสนหลักล้านได้ ภายในระยะเวลาแค่หนึ่งเดือน ฟังคำถาม คำตอบ และให้ข้อมูลกับตัวเองดูนะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจอยากจะร่วมงานกับเรา หลังจากที่ท่านเลือกแล้วว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะลองทำดู ลองมาร่วมงานกับเราดูนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง หก จากพิทักษ์ Guardian Network ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ